ใครมันตดวะ แล้วหมีก็เลยทั้งคือซอนญ่ายังพูดไม่จบประโยคเลยอ่ะหมีพูดคำว่าอ๋อเมื่อกี้หมีเพิ่งตด <laughs> ซอนญ่าว่ากลิ่นเหมือนขี้ คือ คือซอนญ่าไม่รู้ว่าเป็นของนี่ไง ซอนญ่าไม่รู้ว่าเป็นของหมี ซอนญ่าก็เลยบอกว่าใครมัน ของใครกลิ่นใคร นี่แหละว่าอ๋อของนี่เอง
หมีชอบตดให้ดม
哦，你喜欢放？
งานก็เป็นแน่นอน อันนี้ก็อันนี้ของจริงอ่ะสัญญาตดเหม็นมาก
<laughs> 这是真的，你放屁很臭。
เหม็นมาก
แน่นอน ตดในที่สาธารณะ ตดแล้วแบบมีคนรู้ตัวแล้วเราก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะ อย่างเงี้ย
有没有在 เคย
闻过的地方放屁，
เคยแล้วทำท่าแบบ
有
ทำอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
ทำท่าแบบ กลิ่นอะไรอะใคร
กลิ่นอะไรอ่ะ
ทำไมกลิ่นเหมือนขยะเลยอะ
人家都会觉得，哎，谁放？